อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นถกกันในสังคมอยู่ณขณะนี้นะครับแล้วก็เชิญชวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังร่วมแสดงความคิดเห็นด้วย
ครับ
ครับ
อืม
นะกรณีที่ทางคุณพงเทพเทพกาญจนารัฐมนตรีศึกษาเนี่ยนะฮะบอกว่าจะใช้กฎกระทรวงของปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นั่นก็คืออนุญาตให้เด็กผู้หญิงนั้นไว้ผมยาวได้
ครับ
ไม่จำเป็นต้องตัดแค่ติ่งหู
อืม
อืม
หรือว่าแค่มุมปากนะฮะไว้ยาวได้แต่รวบให้เรียบร้อยแต่ที่สำคัญก็คือนักเรียนชายไม่จำเป็นต้องตัดผมสั้นเกรียนหรือว่าทรงนักเรียน
เออ
ก็คือเหม่งสามด้านแล้วมีผมอยู่ข้างบนน่ะ
อืม
ไม่ต้องนะฮะสามารถไว้ผมรองทรงได้นะครับ
ครับ
พอเรื่องนี้ออกมาแล้วเนี่ย ทางผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนะฮะหรือว่า รอดอนั่นแหละฮะพลโทวิชิตศรีประเสริฐเนี่ยบอกว่า
ครับ
ทางหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเนี่ยนะฮะ จะไม่ปรับกฎระเบียบตามกระทรวงศึกษาธิการนะครับเพราะว่ากฎระเบียบนี้เป็นการฝึกระเบียบวินัยให้กับนักศึกษาวิชาทหารแล้วก็ทหารทุกๆประเทศเขาก็ไม่มีการอนุญาตให้ไว้ผมยาวอยู่แล้ว
เออ
นั่นก็หมายความว่า นักเรียนชั้นม.ปลายที่เรียนรอดอถึงแม้ว่ากฎกระทรวงฉบับที่สิบปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ให้ไว้ผมยาวได้แต่เวลาคุณไปเรียนรอดอก็ตั้งต้องตัดผมเหมือนเนี่ยในภาพนี้ เหมือนเดิมนะฮะ
อืม
ก็คือทรงนักเรียนไถเกรียนสามด้าน
อืม
แล้วก็ข้างบนมีแค่นิดหน่อย
ครับ
อืม
แค่ไม่กี่เซนเท่านั้นเองเหมือนเดิมนะฮะ
เออ
รอดอเนี่ยเขาไม่ปรับไปตามกระทรวงศึกษาธิการนะฮะ
ครับ สมัยผมเรียนเนี่ยปีหนึ่งเขาให้เกรียน
แต่ว่า
แต่พอขึ้นปีสองปีสามเนี่ยจะผ่อนผันให้ไว้รองทรงสูงได้
อืมอืม
ที่ไหน
ที่รอดอที่กรุงเทพเนี่ยเขาไว้ไว้เป็นรองทรงสูงอะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ใช่แล้วแต่บางที่
เหรอ
ผมเรียนตอนม สี่ ม ห้า ม หกนี่นะโอ้โหสั้นเกรียนเลย
อืม
แล้วเคยไว้ยาวไปนะแล้วถูกตัดในกรมรอดอนะโอ้โห
อายอับอายขายหน้า
มันไม่อยากมาอ่ะมันตัดแบบดูไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อใช่ตัดแบบก็ก็
เขาไล่เขาเขาไล่ไปตัดยี่สิบบาทใช่ไหมสมัยนั้น
มันตัดแบบดูไม่ได้เลยอะ
ใช่
ไถเลยใช่ไหม
ก็ท่านไม่ได้เป็นช่างนี่ท่านเป็นทหาร
มันไถมาครึ่งนี่เลย
อ่าไหนไหนอ่าต่อให้จบต่อ
แต่วันนี้นะฮะรองผู้อำนวยการฝ่ายปกครองโรงเรียนวัดมกุฏกษัตริย์นะฮะ ก็ <coughs> ให้ความเห็นเอาไว้ดีนะฮะ
ครับ
อาจารย์อลงกรณ์นิยกิจเนี่ย บอกว่าส่วนตัวไม่เห็นด้วย
อืม
กับการให้นักเรียนไว้ผมยาว การไว้ทรงผมของนักเรียนที่ใช้อยู่มันเป็นระเบียบดีอยู่แล้วนะฮะเพราะจะสามารถแยกแยะระหว่างนักเรียนกับประชาชนทั่วไปได้แล้วก็เป็นการคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กนักเรียนก็ยกตัวอย่างนะฮะ ยกตัวอย่างว่าสมมติเด็กผู้หญิงเนี่ย กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ล่อแหลม ต่อการถูกประทุษร้ายนะฮะมีโจรผู้ร้ายเตรียมกระทำการอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ ก็ต้องชะงักกลัวโทษที่จะได้รับเพราะว่าถ้าหากว่าไปกระทำชำเราเด็กหรือเยาวชนโทษจะหนักกว่า
อ่า
ประชาชนทั่วไป
อืม
อ๋อ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทรงผมจะป้องกันนักเรียนได้ทั้งหมด
ครับ
แต่ถึงแม้ว่าจะป้องกันได้น้อยนิด ก็ยังดีนะฮะ ผมเป็นครูฝ่ายปกครองมาสามสิบปีพบว่าระยะหลังๆเนี่ยมีแต่ห้ามการลงโทษนักเรียนด้วยการตี นักเรียนปัจจุบันนี้ดื้อและควบคุมได้ยากขึ้นแต่จริงๆแล้วในมุมมองของครูเนี่ยการลงโทษเป็นการสั่งสอนที่ดีเพื่อให้นักเรียนหลาบจำ ซึ่งเกิดจากความหวังดีไม่ใช่อคตินะฮะ หลังจากที่มีข่าวนี้ออกไปตอนนี้ทำให้เกิดปัญหาระหว่างนักเรียนบางกลุ่มกับฝ่ายปกครองต่อรองในการไว้ผมยาวคุณครูลงกรณ์เนี่ยบอกว่าควรทำประชาพิจารณ์ ถามคนสามกลุ่มหนึ่งถามประชาชนทั่วไป
ครับ
สองถามนักเรียนกับครูสามถามผู้ปกครอง ว่าถ้าจะปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เนี่ยจะดีไหม
ครับ
แล้วความจริงแล้วเนี่ยครูเขาเล่าให้ฟังนะฮะว่า เรื่องการไว้ผมของนักเรียนเนี่ยหารือกันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมันเกิดปัญหาจากโรงเรียนแห่งหนึ่งโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ
อืม
แต่เดิมโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนผู้หญิงล้วนนะครับ
อืม
พอปรับเปลี่ยนเป็นโรงเรียนสหก็คือมีทั้งหญิงทั้งชายปรากฏว่านักเรียนไว้นักเรียนชายไว้ผมยาวตามเหมือนนักเรียนหญิงครูก็เลยตัดผมนักเรียนชายนักเรียนชายคนนั้นก็เลยไม่พอใจไปร้องกรรมการสิทธิ์ แต่กรรมการสิทธิ์บอกว่าเป็นอำนาจของโรงเรียนนักเรียนชายคนนั้นก็ยังไปร้องกับสำนักนายก
อืม
จนกระทั่งเรื่องถึงกระทรวงศึกษาธิการ
อ๋อ
นี่นะฮะมันมาจากตรงนี้นี่แหละมันมาจากตรงเหตุตรงนี้
นี่คือต้นเหตุ แล้วก็ทางรัฐมนตรีศึกษาคุณพงเทพก็เลยไปดูปรากฏว่ากฎกระทรวงมีการแก้ไขให้นักเรียนไว้ผมลองทรงได้
ใช่
นะฮะไม่จำเป็นจะต้องไว้ผมทรงทรงเกลียนนะฮะ
ครับ
เรียบ สามด้านนะฮะ
อืม
ก็เลยเป็นข่าวเป็นคราวอย่างที่เราทราบนะว่าผมทรงนักเรียนหรือว่าทรงหัวเกรียนนั้น เอ่อเด็กๆไม่ไว้ก็ได้ไว้ลองทรงก็ได้
เออ
นะฮะ ซึ่งวันนี้ทางด้านของรัฐมนตรีพงเทพ ก็บอกนะครับว่า เอ่อตอนนี้อยู่ในระหว่าง ร่างแก้ไขกฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องทรงผมนักเรียน ระหว่างนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกับบรรดาผอ.โรงเรียนทั่วประเทศ
ครับ
ว่าให้นักเรียนชายไว้ผมได้ยาวไม่เกินตีนผม
อืม
ไม่ใช่บังคับให้ไถข้างเกรียน ส่วนนักเรียนหญิงจะกำหนดให้เป็นทางเลือกเหมือนกันว่าให้นักเรียนหญิงไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้แต่ถ้าไว้ผมยาวก็ต้องรวบให้เรียบร้อยตามกฎกระทรวง โดยให้กระทรวงศึกษาทำหนังสือเวียนแจ้งโรงเรียนว่าให้ถือตามแนวทางนี้ร่างกฎกระทรวงฉบับนี้จะปรับปรุงให้ทันสมัยนะฮะจะไปพูดถึงเรื่องของการทำสีผมด้วย
ครับ
อืม
นะฮะพูดง่ายว่าจะกำหนดให้หมดเลยเพราะสมัยก่อนในเรื่องการทำสีผมไม่มีเด็กก็ผมสีดำนะฮะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะถ้าเรามัวแต่แก้กฎกระทรวงและดูแต่ความยาวความสั้นของทรงผมรวบไม่รวบเนี่ยถ้าเกิดเด็กไว้ผมยาวไม่ผิดระเบียบตามกฎกระทรวงแต่แบบสีเขียวแดงเหลืองอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
เอาสิใช่ไหมกฎหมายไม่ได้กำหนดไว้ฉะนั้นเนี่ยยกร่างคราวนี้ก็จะจะครอบคลุมมาถึงเรื่องการทำสีผมด้วย
ครับ
นะครับเด็กๆก็ต้องเข้าใจตามนี้นะฮะว่า ไม่ต้องไว้ผมทรงเกลียนเรียบทั้งสามด้านแต่ก็ห้ามเกินตีนผมห้ามเกินตีนผมก็คือก็คือห้ามเกินตรงเนี้ย มันไม่ใช่โอ้โหยาวแบบ
อืม ที่เขาบอกลากไซ
เออไม่ได้
นั้นไม่ได้เออ
ใช่ไหมก็คือลองทรงได้
อืม
นะยาวเนี่ยอยู่ตรงแถวแถวไหนก็ได้ยาวนะแต่อย่าให้มันแบบโอ้โหยาวเป็นเป็นเด็กนักเรียนหญิงไม่ได้
เออ
อืมอืมอืม
นะฮะ
นักเรียนหญิงถ้าเกิดไว้ยาวก็ต้องรวบผม
ให้เรียบร้อย
ใช่
ใช่แต่ผมเห็นด้วยกับท่านอาจารย์อลงกรณ์นะ บอกว่าเด็กผู้หญิงไว้ทรงนักเรียนมันน่ารักนะ
ใช่
ถ้าเกิดถ้าเกิดปล่อยให้เด็กผู้หญิงแบบ
ไว้ยาว
ไว้ยาวเนี่ยบางทีเด็กผู้หญิงบางคนพอไว้ผมยาวแล้วดูไม่ออกว่าเป็นเป็นนักเรียนนะ
อืมอืม
แล้วไปข้างนอกบางทีแบบ มันคือความเป็นนักเรียนหญิงเนี่ยบางทีบางทีโจรผู้ร้ายมันก็เกรงขามนะ
มันเป็นเกราะคุ้มครองใช่ไหม
เออก็มีส่วนนะ
ใช่ใช่
นี่นะฮะก็แล้วแต่ฮะ อ่ะอันนี้
แล้วอย่างมันมีครูบางท่านเนี่ยบอกว่าคือการบังคับให้เด็กนักเรียนตัดผมแบบเนี้ย มันเหมือนกับ สอนให้เด็กอยู่ในระเบียบวินัย
อืมอืม
ตั้งแต่เด็กๆ <coughs> พอโตขึ้นเนี่ยจะได้เคารพกฎเกณฑ์ของสังคม
ครับ
เออ
อืม
นี่ก็เป็นอีกอีกแนวทางหนึ่งนะ
เออแต่ว่าเด็กที่อยากจะไว้ผมยาวเนี่ยเขาก็อ้างเรื่องสิทธิมนุษยชน
ใช่
เรื่องของเอ่อเสรีภาพ เพราะว่าเขามองว่าผมเนี่ยก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายเขาเขาจะไว้แบบไหนยังไงก็ได้ กลุ่มที่เขาสุดขั้วจริงๆเนี่ยกลุ่มที่ต่อต้านผมเกรียนเนี่ยเขายังบอกด้วยซ้ำไปว่าจริงๆเนี่ยอยากให้ยกเลิกกฎกระทรวงทั้งหมดเลยอะ ฉบับปีหนึ่งแปดก็ยกเลิกไปเลยอะ
อืมอืม
เอาแบบไว้ทรงอะไรก็ได้เลยอะเหมือนเด็กมหาวิทยาลัยเลย
ก็คือไม่ต้องไม่ต้องแบบกำหนดว่าอย่าเกินตีนผมเลยเกินก็ได้
เออไว้ทรงอะไรก็ได้ขนาดนั้นเลยอะ
ไหนเลย
อันนี้ก็เกินไป เกินไป
เออ
เอาวันนี้นะฮะเรื่องของเด็กๆนักเรียนที่โรงเรียนหนึ่งที่กาฬสินธุ์นะครับ
ครับ
ที่บริเวณประตูเข้าโรงเรียนขมิ้นพิทยาสรรค์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีเด็กๆมัธยมม สี่ ห้า หกนะครับห้าสิบกว่าคนแล้วก็นำโดยตัวแทนผู้ปกครองคือคุณศรีประพันธ์พิมพ์จันทร์นะครับมาประท้วงให้โรงเรียนนี้เนี่ยนะฮะไล่ผู้อำนวยการที่ชื่อสุรพงษ์ภูแสงสีออกเพราะว่าผอ.สุรพงษ์ช่วงหนึ่งปีที่เข้ามารับหน้าที่สร้างความเสื่อมเสียให้กับโรงเรียนเป็นอย่างมากแทนที่จะปรับปรุงพัฒนาระบบการเรียนการสอนที่ดีขึ้นสมกับเป็นโรงเรียนยอดนิยมประจำอำเภอที่เคยได้รับหลายรางวัลแต่กลับล้าหลังต่ำต้อยไม่ว่าจะเป็นสภาพภายในสถานศึกษาระเบียบวินัยและคุณภาพการเรียนการสอนก็ตกต่ำลงทุกทีนะครับยิ่งมาทราบปัญหาจากเด็กนักเรียนว่าผอ.คนนี้มีพฤติกรรมส่วนตัวที่ไม่น่านับถือไม่ว่าจะสูบบุหรี่ดื่มสุราหนีโรงเรียนทำให้เด็กนักเรียนขาดความเชื่อถือและนอกจากนี้ยังบังคับเด็กนักเรียนหญิงชั้นม สี่ ห้า หก ไปเป็นแคดดี้สนามกอล์ฟด้วย
อืม
ซึ่งเป็นการใช้นักเรียนเกินขอบเขตเสี่ยงต่อการได้รับอันตรายจากการถูกชักจูงไปในทางเสื่อมเสีย
ครับ
สิบสี่ ธันวาคมปีที่แล้วก็ทำหนังสือร้องเรียนไปที่อบจ.กาฬสินธุ์ซึ่งเป็นต้นสังกัดของโรงเรียนและศูนย์ดำรงธรรมที่กาฬสินธุ์เพื่อขอให้มีการสอบวินัยและย้ายผอ.คนนี้ไปแต่เรื่องก็เงียบไม่มีความคืบหน้านะฮะก็เลยนำบุตรหลานมาประท้วงล่ารายชื่อได้สองร้อยกว่ารายชื่อขอย้ายผอ.คนนี้นะครับ น้องที่อยู่ม สี่ทับหนึ่งนะครับน้องคนหนึ่งบอกว่าตั้งแต่ผอ.คนนี้เข้ามาเป็นผอ.โรงเรียนไม่มีระเบียบวินัยนะครับนักการภารโรงวินัยของครูหย่อนยานอาคารสถานที่สกปรกเป็นที่น่าละอายใจแก่ผู้พบเห็นในส่วนของการบังคับนักเรียนไปเป็นแคดดี้ที่สนามกอล์ฟบึงอารามอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นคืออยู่ห่างจากโรงเรียนไปสามสิบกิโลเมตรทางโรงเรียนไม่เคยมีหนังสือมาขออนุญาตจากคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดปกติผิดขั้นตอนและจริงๆแล้วไม่ใช่หน้าที่ของนักเรียนหญิงจะต้องไปเป็นแคดดี้นะครับแต่โรงเรียนก็ขู่ว่าถ้าขัดขืนจะมีปัญหาต่อเกรดนะฮะก็เลยจำยอมต้องไป และเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้หากจะถูกบังคับไปอีกเพราะรู้สึกเกรงกลัวเนื่องจากเป็นงานที่หนักเสี่ยงต่อการถูกลวนลามและล่อลวงไปในทางที่เสื่อมเสีย
อืม
ครับ
จึงมารวมตัวประท้วงขับไล่ผอ.คนนี้นะฮะ
อ๋อ
นี่ที่หน้าโรงเรียนนะฮะภาพนี้นะครับขมิ้นพิทยาสันนะครับผอ.สุรพงศ์วันนี้ชี้แจงนะครับบอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นเป็นการเข้าใจผิดนะครับ ผมทำหน้าที่หย่อนยาน ไม่ไม่คุมเข้มเรื่องระเบียบวินัยทำให้โรงเรียนสกปรกนั้นก็เนื่องจากผมเพิ่งจะเข้ามาทำหน้าที่โครงสร้างบุคลากรและอะไรหลายๆอย่างเนี่ยยังต้องปรับปรุงมันยังไม่นิ่งและในช่วงที่ผ่านมามีกิจกรรมเยอะมากแต่ในส่วนของการนำคณะครูนักเรียนไปร่วมจัดนิทรรศการที่โรงเรียนอื่นและมีโครงการที่จะนำเศษใบไม้เป็นวัตถุดิบในการทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพจึงยังไม่ได้สั่งการให้นักการภารโรงนักเรียนเก็บกวาดไปใช้ตามวัตถุประสงค์นะคือยังยังมาวิจารณ์ผมไม่ได้มันยังไม่นิ่งนะฮะ
อืม
อ๋อ
ในส่วนของการนำนักเรียนไปเป็นแคดดี้ที่สนามกอล์ฟนั้นอันนี้เป็นคำสั่งจากอบจ.กาฬสินธุ์ที่ขอความร่วมมือจากสถานศึกษาในสังกัดให้โรงเรียนจัดหาอาสาสมัครนักเรียนไปเป็นแคดดี้ในรายการกอล์ฟการกุศลที่อบจ.กาฬสินธุ์จัดขึ้นที่สนามกอล์ฟบึงอารามโดยประกาศรับนักเรียนที่สมัครใจไปมีรถรับส่งและให้เบี้ยเลี้ยงตามสมควร
อ่า
นะครับ อันนี้ก็พูดไม่ตรงกับที่เด็กบอก
อืม
เด็กบอกว่าไม่ไปเนี่ยโดนขู่เลย
เออ
ครับ
มีปัญหาต่อเกรดนะฮะ
ใช่ ใช่
อ๋อ
และทำไมไม่ทำหนังสือถึงพ่อแม่ผู้ปกครองแจ้งให้ทราบอยู่ๆให้นักเรียนไปเป็นแคดดี้
ครับ นั่นน่ะดิ
อันนี้พูดไม่ตรงกันนะฮะ
ใช่ฮะ แล้วที่คุณสุรพงษ์เนี่ยบอกว่าผมเพิ่งเข้ามารับหน้าที่เนี่ยแต่คนที่ประท้วงคุณศรีประพันธ์เนี่ยบอกว่าตั้งแต่คุณสุรพงษ์มาเป็นผู้อำนวยการหนึ่งปีที่ผ่านมานะ หนึ่งปีที่ผ่านมา
หนึ่งปีในเวลาของคุณสุรพงษ์คงจะไม่นานแต่คงคิดอย่างนี้
อืม
เหมือนเพิ่งเข้ามา
เหมือนเพิ่งเข้ามานะฮะเอาละสิฮะอบจ.กาฬสินธุ์ทำเรื่องให้ให้โรงเรียนเนี่ยส่งนักเรียนไปเป็นแคดดี้แหละฮะอบจ.กาฬสินธุ์ก็ต้องตอบแล้วล่ะ
ครับ
อืม
นะฮะทำไมอ่ะทำไมจะต้องให้เด็กนักเรียนหญิงไปเป็นแคดดี้
นั่นน่ะดิ
นะฮะ คือแค่คิดวูบแรกมันก็ไม่ควรแล้ว
ถึงแม้จะเป็นกอล์ฟการกุศลก็ตาม
ถูกต้องฮะ โอ้โห เอาละเดี๋ยวเราพักกันครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาฮะ